<Dead. S 2> เรื่องนี้ไปดูคนไข้ที่ต้องรักษาด่วนน,นางสุคนสมครองนะคะเ,เป็นพยาบาลอาชีพพนักงานอยู่ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินของโรงพยาบาลแม่อสอดจังหวัดตากนะคะมีนคนไข้ามาเนะี่ยขับรถอย่างเร็วเลยนะคะนายคนนี้โรคหัวใจกำเริบครับเรียกรถฉุกเฉินมารับไปโรงพยาบาลญาติก็เฝ้ามาด้วยครับเนี่ยเอ็งเป็นไรอะ เมารถเดี๋ยวนี้โอ้โหแต่รถวิ่งเร็วขนาดนี้แถมเวียงไปเวียงมาอีกเมาแล้วล่ะเฮ้ยญาติเมารถอ่ะว้าถึงอ้วกเอ็งไหวไหมเนี่ยไหวปะไหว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 เฮ้ยเอ็งไม่ไหวแล้วล่ะเนี่ยเอ็งมานอนนี่มามาเอ็งเป็นโรคหัวใจนะเว้ยไม่เป็นไรเอ็งอะมานอนได้มาเฮ้ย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 เอ็งเป็นโรคหัวใจนะเฮ้ยเฮ้ยเขาต้องห่วงแกดิไม่ใช่แกห่วงเขา เอาพี่ยะารมเอาเข้าไปไอ้โรคหัวใจพยาบาลไอ้เมารสสแล้วเฮ้ยเป็นไงดีขึ้นมากเฮ้ยเองไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวข้าคอยดูแลเองนะเยี่ยมเลยไอ้เมารถมาทำไมมาให้ห่วงแถมคนรจะตายยังต้องมาดูแลแกอีกไอ้พาล่ถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวๆๆๆวดีเดีอยเีวเยไอ้ไอ้เไอ้ไอ้เอ๋อเไอ เฮ้ยไม่ใช่ญาติไม่ใช่ญาติไอ้นี่แหละป่วยเฮ้ยเฮ้ยฟากมังดิเอาไปแล้ครับเอาไปเลยครับแกบอกว่าญาติต้องลุกเลยครับเดี๋ยวแต่การเองนะครับไปเลยครับแก่บอกว่าญาติต้องลุกครับนั่งอยู่นี่รออยู่นี่นะครับไม่ต้องลุกไปนะครับเฮ้ยเขาคนป่วยเอาเอาเอาไปเลยครับลปเลองเาเินไปเลยครับอย่ดิ้นครับอย่าดิ้นนะครับเอ้าเ้คุณญาติบอกว่าอยู่ข้างนอกากไม่ให้เข้ามาเครับ เป็นโรคหัวใจเข้ามาทําไมพูดไม่รู้เรื่องเหรอครับเนี่ยอยู่ข้างนอกนี่เข้าใจไหมครับเฮ้ยค่ะพับกับเดืนหงมันไม่ได้ครับใครต่อยพี่คนนี้ทีอธิบายไม่ฟังอ่ะให้เขาเข้าเขาจะตายแล้วนี่ครับที่ขึ้นมอยู่เฉยครับอยโอ้ย้ยไม่ได้ดิ้นจะบอกบอกอะไรอ่ะไม่ใช่คนไครฮะอะไรนะผมไม่ใช่คนไข้เอ้าแล้วเป็นอะไรอ่ะเมารถเมารถเออเออแล้วแล้วแล้วคนไข้อ่ะนุ่น เฮ้ยจิ้งจบเฮ้ยไม่ใช่คนไข้อ่ะโอ้ตายแล้วมั้งเนี่ยแต่ก็ดีนะไม่ได้ตายด้วยโรคหัวใจตายเพราะถูกกีดกันเนี่ยแหละจากนนเครืทั แคเสียแบบเขาจะเป็นลมอ้วกเอออะไรเดือดน้องเขาก็นึกว่าเป็นเป็นคนไข้เขาก็รีบแบบบริการสูตรเปนะคะเข้าไปกัรทันทีระบบแล้วแกเมารถเมารถแล้วก็อ้วกออกมาเขาแค่เมาแต่คุณพยาบาล่ะมึนขอขอบคุณคุณสุคนสมครองพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากเจ้าของเรื่องแค่เมารถเด็ด